ได้ทั้งทรัพย์และบริวาร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลผู้ให้ทานด้วยตนเอง ทั้งชักชวนผู้อื่นให้ทาน เขาย่อมได้ทั้งโภคทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติในที่ที่ตนเกิด คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเคยสอนไว้ว่า ที่ยายบอกบุญ เพราะยายรักบุญ บุญคือความดีจะทำให้ยายพ้นทุกข์ ยายอยากได้บุญ เพราะภพชาติต่อไป ยายต้องไปเกิดอีก ที่เขายากจน เพราะเขาไม่ทำทาน บอกบุญเขา เขาก็ได้บุญ เราก็ได้บุญ ไปกันเป็นหมู่คณะ ไม่ต้องนั่งอยู่คนเดียว ภพชาติต่อไป จะได้ไปพบกันอีก ไม่ต้องเจอคนพาล พบแต่คนมีบุญด้วยกันก็ไม่เดือดร้อน